เมื่อเป้าหมายของคุณคือการลงทุนระยะยาว แล้วคุณก็เชื่อมั่นในเทคโนโลยี เชื่อมั่นในธีมแห่งโลกอนาคต และคุณไม่อยากคอยจับจังหวะ จึงค่อยๆทยอยสะสม แต่เมื่อคุณใส่เงินก้อนแรกลงไป 100,000 บาทผ่านไป 1 ปี พอร์ตติดลบลงไปเกือบ 50% เกิดอะไรขึ้น ข้อผิดพลาดอยู่ตรงไหนควรไปต่อหรือพอแค่นี้ ในการรีวิวพอร์ตของปีที่แล้วนะครับ ผมบอกว่าอย่าเพิ่งใส่กระสุนเพิ่มเพราะยังมีความเสี่ยงอยู่อีกมาก แล้วปีนี้ล่ะควรใส่เพิ่มได้แล้วหรือยัง หรือของถูกจะมีถูกกว่านี้ คลิปนี้มีคำตอบโดยละเอียดห้ามพลาดครับ ผ่านไปแล้ว 3 เดือนของปี 2023 นะครับ ก็ตามสัญญาครับ จารย์โจจะมารีวิวตัว portfolio ที่ได้ลงทุนไปกับจิตตะ ซึ่งเป็น portfolio Jitta ThematicDIY นะครับ ผมลงทุนไปในช่วงปี 2021 ในเดือนตุลาคมเนาะ 100,000 บาทตอนนั้น ก็ให้เหตุผลในการเลือกแต่ละธีมไปแล้วครับ ก็คือเลือกด้วยตัวเองเลยทั้งหมด 5 ธีมเนาะ ก็สามารถย้อนกลับไปดูที่คลิปเก่าได้ว่าทำไมเราถึงเลือกธีมต่างๆเหล่านั้น และทำไมถึงเลือกจิตตะให้มาบริหารในส่วนของธีมต่างๆ พวกนี้ด้วยนะครับ หลังจากนั้นเราได้รีวิวไปในช่วง Q1 ของปีที่แล้วคือ Q1 ของปี 2022 ครับ และผ่านมาอีก 1 ปีจารย์โจจะมารีวิวในส่วนของ Q1 2023 ว่าลงทุนมาปีกว่าๆเนี่ยตอนนี้ Result จะเป็นยังไงบ้างครับ เริ่มที่ Result เลยครับ ใน Q1 ปีที่แล้วเนี่ยเราบอกว่าเจ๊กอักจุกกันไปแล้วเนาะสำหรับใครก็ตามที่ลงพวกในหุ้นเทคต่างๆ จริงๆก็ลงในสินทรัพย์ที่เป็นหุ้นเกือบทั้งหมดอ่ะก็ติดลบกันน่าจะเยอะโดยเฉพาะถ้าเป็นหุ้นเทคจะติดลบมากเป็นพิเศษถูกไหมหลายๆคนติดลบ 50% ตั้งแต่ช่วง Q1 ปีที่แล้วที่ทักกันมาบอกเนาะ ก็ถือว่าเจ๊กอักจุกกันไปตามๆกันเนาะตอนนั้นเนี่ย พอร์ตติดลบไป 24.57% ถ้าเราเลือกอคือเลือกนับตั้งแต่วันเริ่มลงทุนจนถึงณวันที่เราเปิดตัว แอปพลิเคชันดูเนาะว่าติดลบเท่าไหร่ ถ้าเราเลือกอก็จะเป็นลักษณะนั้นเนาะก็ติดลบไป 27.57% ครับ หลังจากนั้นปีหนึ่งผ่านไปครับ เปิดแอปพลิเคชันขึ้นมาใหม่ออกปีที่แล้วเราบอกว่าเราจะ ไม่ลงทุนเพิ่มถูกไหมเราจะยังไม่ลงทุนเพิ่มเราเห็นว่าหุ้นมันถูกแล้วล่ะแต่อาจจะมีถูกอีกเราจึงยังขอเก็บเงินก้อนต่างๆกระสุนขอเก็บกระสุนไว้ก่อนยังไม่ลงทุนเพิ่มเนาะแต่เราก็จะไม่ปรับพอร์ตด้วยเพราะเรายังเชื่อในธีมแบบเดิมพอผ่านมา1ปีปรากฏว่าติดลบเพิ่มเป็น 41.95 ประมาณ 42% แบบนี้นะครับมูลค่าพอร์ตจาก 100,000 เหลือ 58,000 กับ 3.36 นะครับ ลักษณะนี้เรามาดูเพิ่มเติมกันในไส้ในครับ 5 ธีมที่จารย์โจเลือกมาก็จะมีเกมแล้วก็ e-sport เนาะ มี Cloud Computing มีหุ่นยนต์แล้วก็ AI พลังงานสะอาดจีน Genomic ครับ จะสังเกตว่า 5 ธีมสัดส่วนที่เหลืออยู่ณปัจจุบันเนี่ยมันไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่ 21 20 20 20 16 แบบนี้เนาะ เท่ากับว่าเราสามารถบอกว่าการที่มูลค่าของพอร์ตมันลบลงไปประมาณ 42%เนี่ย เรียกว่าแต่ละธีมเนี่ยมันสัดส่วนไม่ต่างกันเท่าไหร่ นั่นหมายความว่าหุ้นลงทั้งกระดาน โดยเฉพาะหุ้น tech หรือ NASDAQ ลงไปทั้งกระดานเนาะเราสามารถพูดอย่างนั้นก็ได้ แต่ถ้ามองลึกลงมาตัว Genomic อาจจะดูแย่ที่สุดอะก็คือเหลือ 16.32%เนาะก็เหมือนที่บอกไปตั้งแต่วันเลือกธีมแล้วล่ะว่าในธีมของ Genomic ในธุรกิจประเภทนี้มันต้องทำ Research and Development ค่อนข้างเยอะเนาะในเทคโนโลยีการแพทย์เกี่ยวกับจีนเกี่ยวกับ Genomic ต่างๆ พวกนี้ แต่ถ้ามีความสำเร็จมันก็ได้ผลประโยชน์ที่สูง แต่ถ้าไม่ได้มันก็เป็นศูนย์ได้เหมือนกันแบบนั้น เพราะในบริษัทพวกนี้ก็จะมีความเสี่ยงมีต้นทุนที่สูงกว่าในเรื่องของ Research and Development นั่นเองนะครับ ก็เป็นปกติ ทีนี้เรามาส่วนของ R ที่ 2 ที่เราจะทำเสมอก็คือในส่วนของ Review ครับ ว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้างทำไมมันถึงติดลบขนาดนั้น เราต้องเจาะไปที่สาเหตุก่อนนะครับเรามาดูกันครับ นี่คือ story ครับจารย์โจไล่มาแบบเร็วๆเนาะเพราะรอบที่แล้วเราเล่ากันไปค่อนข้างละเอียดเลยสำหรับตัว story เนาะตั้งแต่เกิดขึ้นมาโควิดครับ มีโควิด -19 ขึ้นมา มีวิกฤต ทุกอย่างหยุดชะงักถูกไหม business transaction ไม่เกิดขึ้น business activity ในโลกใบนี้ไม่เกิดขึ้นเศรษฐกิจทั้งหมดหยุดชะงัก สิ่งที่เฟดหรือรัฐบาลทั่วโลกต้องทำคือกระตุ้นเศรษฐกิจถูกไหมครับ กระตุ้นโดยการทำอะไรครับ QE quantitative easing ครับ อัดเงินเข้ามา อัดเงินเข้ามาในระบบนะครับ ให้มีสภาพคล่องสูงขึ้นครับ ลดดอกเบี้ย ลด interest rate ตอนนั้นเนี่ยถึงศูนย์เลยทีเดียวเนาะหลาย ๆ ประเทศ บางประเทศติดลบด้วยซ้ำนะครับ เพื่อทำให้ต้นทุนในการดำเนินธุรกิจ ในการกู้ยืมแบบนี้มันถูกลงด้วยนี่คือส่วนหนึ่งนะครับในการดำเนินธุรกิจ ทีนี้หลังจากนั้นตรงนี้แหละครับที่เราบอกว่ารอบที่แล้วเราพูดว่ามันเป็นส่วนหลักที่ทำให้ราคาหุ้นโดยเฉพาะหุ้น tech เพราะตอนนั้นเนี่ยแน่นอนว่าเงินมันล้นโลกเงินล้นระบบใช่ไหม liquidity มันสูงในระบบมากๆ เพราะเงินที่เฟดเนี่ยมันอัดเข้ามาแบบไม่อั้นเลยไม่จำกัด แถมดอกเบี้ยก็ถูกอ่ะเนาะถูกดอกเบี้ยก็ถูก ก็จะไปลงทุนฝากธนาคารทำไมอ่ะคนก็เอาเงินมาเล่นหุ้นกันเต็มไปหมดถูกไหมหรือแม้แต่บริษัทต่างๆ โดยเฉพาะบริษัท tech ก็มีต้นทุนการลงทุนที่ถูกอ่ะก็มีคนเอาไปลงทุนในหุ้น tech บริษัท tech พวกนี้เพิ่มขึ้นทำให้หุ้น tech ปรับตัวสูงขึ้นและหลายๆคนก็เริ่มลงทุนในช่วงนั้นเนาะซึ่งผมก็ใส่เงินไปในปี 2021 เหมือนกันก้อนแรก 100,000 บาทเนาะ ก็เรียกว่าก็เลยจุกมา เพราะหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นครับ แน่นอนว่าพออัดเงินเข้าไปในระบบเยอะๆเนาะมันก็เกิด hyperinflation ครับ การเสื่อมค่าของค่าเงิน การเสื่อมค่าของเงินนั่นเอง หรือเงินเฟ้อสูงนั่นเอง เราจะเห็นมาว่าช่วงปี 2 ปีที่ผ่านมานะครับ เงินเฟ้อสูงเป็นประวัติการณ์แต่ละประเทศรายงานเงินเฟ้อเงินเฟ้อเงินเฟ้อ เราได้ยินคำนี้จนเป็นปกติไปแล้วครับ เงินเฟ้อสูง ค่าครองชีพสูงขึ้นแน่นอนครับ หลังจากนั้นเฟดสิ่งที่เฟดต้องทำคือทำตรงกันข้ามกับ QE ก็คือ QT Quantitative Tightening ก็คือ ดึงเงินกลับเข้ามานะครับ สภาพคล่องมันเยอะไปต้องดึงกลับเข้ามาบ้างแล้วครับ แล้วก็เริ่มเพิ่ม interest rate นะครับ ซึ่งช่วงปีก่อนจะเห็นว่า โอ้โห เพิ่มกันทีละ 3 step คือ 75 basis point 0.75% 0.75% 0.75% นะครับ เพิ่มเร็ว เพิ่มแรงมากนะครับ ดังนั้นถ้ามองในแง่ของการที่ทั้งทำ QT ทั้งทำ interest rate ที่เพิ่มขึ้นนะครับ มองในแง่ของ interest ในแง่ของ QT ก่อนก็ได้ครับ เมื่อสภาพคล่องจากที่เคยเยอะมันกลับมาน้อยแน่นอนครับว่าอะไรที่เคยขึ้นไปสูงก็ต้องถูก take profit เยอะเป็นธรรมดา เพราะฉะนั้นพวกหุ้นเทคก็จะโดนเยอะในแง่ของเงินในระบบที่หายไปด้วยเนาะแล้วก็ interest rate ครับ การที่ดอกเบี้ยปรับตัวสูงขึ้นแน่นอนว่าต้นทุนของบริษัทต่างๆ แล้วหุ้นเทคอย่าลืมว่ามันเป็นหุ้น growth หุ้นแห่งอนาคต ที่จะเติบโตในอนาคต หลายๆ บริษัทยังไม่ได้มีกำไรที่แท้จริงด้วยซ้ำนะครับ แค่มีโปรเจกต์แล้วก็มีภาพในอนาคตที่ดูดีแบบนั้น และเมื่อต้นทุนการดำเนินการธุรกิจดำเนินธุรกิจสูงขึ้น เพราะว่าดอกเบี้ยสูงขึ้นเนี่ยแน่นอนต้นทุนก็สูงขึ้น เมื่อ cost สูงขึ้นต่างๆนะครับ แน่นอนว่าก็ทำให้ ภาคธุรกิจทั้งหมดต้องชะลอการลงทุนต่างๆ หรือว่ากำไร performance ออกมาแย่ลงนะครับ ก็ เกิดการจับจ่ายใช้สอยต่างๆ น้อยลงเช่นกันนะครับ ก็เกิด economic slowdown ครับ เศรษฐกิจ เริ่ม ชะลอความร้อนแรงลง ซึ่งเฟดต้องการแบบนั้นเนาะ เพราะว่าจริงๆ แล้วการที่จะทำให้เงินเฟ้อลดลงแน่นอนว่าก็ต้องทำให้ demand หรือว่าความสามารถในการซื้อของผู้บริโภคเนี่ยน้อยลงไปด้วยเนาะ ก็แน่นอนว่ามันต้องแลกกันอะเงินเฟ้อลงก็ต้องทำให้เศรษฐกิจมันชะลอตัวลงมาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น inflation หรือเงินเฟ้อก็เริ่มสังเกตว่ามันเริ่มลดลงแล้ว แต่ยังคงอยู่ในระดับสูงอยู่ก็ค่อนข้างดื้อครับ ค่อนข้างดื้อลงยากเพราะว่าเวลาเงินเฟ้อมันเข้าไปฝังเนี่ย มันเข้าไปฝังอยู่ในพวก service กับตัวบริการภาคบริการแล้วภาคสินค้าแล้วเนี่ยหลาย ๆ ครั้งมันก็จะลงค่อนข้างยากเนาะเหมือนเวลาเราไปจะเห็นว่าเวลาที่ต้นทุนเพิ่มเนี่ยราคาสมมุติเขาบอกว่าราคาข้าวผัดเพิ่มขึ้นอย่างเงี้ยแต่เวลาเงินเฟ้อเวลาราคาต้นทุนเริ่มกลับลดลงมาเนี่ยเขาปรับราคาข้าวผัดลงมาก็ไม่ค่อยถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจึงฝังลงไปแล้วเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยเรามองว่า เรามองว่า inflation มันเริ่มลงแล้ว แล้วเศรษฐกิจก็เริ่มมีปัญหาถูกไหมเราเห็นว่าเริ่มมีวิกฤตธนาคาร เริ่มมีการเบี้ยวหนี้ผิดชำระหนี้ตรงนู้นตรงนี้เนาะเริ่มมีปัญหาในหลาย ๆ ส่วนละ เราก็เลยมองว่าเอ๊ะถ้าปีที่แล้วเราบอกว่าเรายังชะลอการลงทุนใส่เงินเพิ่ม เราชะลอการใส่เงินเพิ่มเก็บกระสุนไว้ก่อน เพราะว่ามันยังเป็นธีมของการที่โอ้ยเราเห็นแล้วนะในอนาคตว่าดอกเบี้ยมันเป็นช่วงขาขึ้นแบบนั้นนะครับ หุ้นเทคหุ้นต่างๆ ยังไม่น่าจะกลับมาได้ครับ ยังไม่น่าจะ turn around กลับขึ้นมา น่าจะลงไปได้อีก แล้วมันก็จริง ๆ ถูกไหมแต่ทีนี้เนี่ยเรามองว่าพอ เงินเฟ้อเริ่มลงแล้วก็ปัญหาพวก ที่เราเห็นเริ่มมีวิกฤตต่างๆ แล้วเนี่ยเฟดหน้าหรือว่าธนาคารกลางทั่วโลกเนี่ยน่าจะมี room น่าจะมีช่องในการขึ้นดอกเบี้ยอีกไม่มากแล้วเนาะน่าจะมีโอกาสขึ้นดอกเบี้ยอีกไม่ได้เยอะมากแล้วครับ ดังนั้นเนี่ยเอ๊ะในเมื่อธีมนั้นผ่านไปแล้วเนี่ยเรา ควรจะ เริ่มใส่กระสุนในปีนี้ไหมนะครับ ก็ต้องดูว่าแล้ว risk ครับ ความเสี่ยงของปีนี้มันคืออะไร ต้องบอกว่าเวลาลงทุนเนี่ยอาจารย์โจอยากบอกว่าเราต้องมองความเสี่ยงมาก่อนผลที่จะได้เสมอนะครับ อย่าโลกสวย บางคนก็จะไปมองก่อนว่า เอ้ย เราจะได้อย่างนั้นกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์อย่างงู้นอย่างนี้ แต่จริงๆแล้วสิ่งที่ควรมองก่อนคือความเสี่ยงในแต่ละปีครับ ในแต่ละครั้งที่จะลงทุนครับ ซึ่งผมมองว่าปีนี้มันก็ยังมีความเสี่ยงอยู่ในแง่ของ เอ๊ะแล้วถ้างั้นมันจะมีเศรษฐกิจถดถอยไหม ซึ่งถ้า recession หรือเศรษฐกิจถดถอยแน่นอนว่ามันก็ต้องส่งผลกับ ส่วนของตัว ตลาดหุ้นอย่างแน่นอนถูกไหมครับ ดังนั้นถ้าเกิดมีในส่วนของ recession ก็อาจจะยังไม่ใช่เป็นช่วงที่หุ้นลงสุดอยู่ดีนะครับ เมื่อเรารีวิวพอร์ตไปเรียบร้อยแล้วว่าตอนนี้ติดลบไปประมาณ 42%เนาะเราไล่เรียงกันมาเรียบร้อยแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงติดลบในลักษณะ percentage ประมาณนี้ แล้วความเสี่ยงที่เหลืออยู่ในปีนี้ที่เราต้องกำลังจะต้องเจอมีอะไรบ้าง คือเศรษฐกิจถดถอยแบบนั้น เรามาอันที่ 3 คือ rethink ว่าแล้วถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราจะ คิดใหม่ไหม เราจะไปต่อหรือพอแค่นี้เราจะใส่เงินเพิ่มไหม เราจะปรับพอร์ตอย่างไรนะครับ เรามาอยู่ในหัวข้อนี้กัน ต้องบอกว่าอยากให้ไล่เรียงตั้งแต่ประเภทของพอร์ตที่หลายๆคนเนี่ยตั้งเอาไว้ตั้งแต่ต้น อย่างจารย์โจนะครับ แล้วแต่นะครับ แต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกัน อย่างจารย์โจเนี่ยจะทำพอร์ตออกเป็น 3 ประเภทของ portfolio ที่เราถืออยู่นะครับ พอร์ตแรกแน่นอนมันคือ long term investment นะครับ อย่างเช่นเป็นพอร์ตเกษียณนะครับ แบบเนี้ยผมก็ จะมีการทำ asset rebalancing เรียกว่าจะมีการใส่ เรียกว่าเป็นพอร์ตที่กระจายความเสี่ยงไปในหลาย ๆ สินทรัพย์แหละเนาะก็คือมีหลาย ๆ asset ไม่ว่าจะเป็นหุ้น นะครับ ไม่ว่าลงทุนในตราสารหนี้ ไม่ว่าจะลงทุนในทองคำ ใน commodity ในหลาย ๆ ตัวเนาะก็คือเป็นตัวที่มีหลาย ๆ ประเภทของสินทรัพย์อยู่ในพอร์ต แล้วก็มีการ rebalance ปรับสัดส่วนไปตามแต่ในช่วงวัฏจักรของเศรษฐกิจ ว่าอะไรควรมากหรือควรน้อยแบบนั้น ซึ่งจริง ๆ แล้วจิตตะก็มีเนาะก็เป็น global port เนาะเขาก็จะสามารถปรับสัดส่วนไปตามแต่ละช่วงได้ มันก็จะมีความ balance หรือมีความปลอดภัยกว่านะครับ ก็คือลงทุนในระยะยาวแหละ พอร์ตลักษณะนี้ก็ไม่ได้มีการ cut loss อะไร เพราะเป็นการมองในระยะยาวอย่างเช่นพอร์ตเกษียณ แต่แทนที่เราจะเอาเงินไปไว้อยู่อันนึง แล้วรอให้มัน loss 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 ไปเรื่อยๆ เราก็เสียโอกาสในการลงทุนใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยในแต่ละช่วงเราพอจะเห็นแหละว่าเศรษฐกิจมันกำลังอยู่ใน cycle ไหน มันเป็นยังไงมีวิกฤตไหม เพราะฉะนั้นเราก็ คิดเราก็ปรับสัดส่วนของแต่ละประเภทของสินทรัพย์ไปตามแต่ละช่วงเนาะเพื่อให้เราไม่ต้องไปทนขาดทุนอยู่กับอันนึงอะ่ะก็คือวนมา อย่างเช่นช่วงที่เศรษฐกิจไม่ดี recession ทองคำอาจจะ perform ได้ดีอย่างเงี้ยเราก็สลับจากหุ้นมาทองคำเยอะหน่อยอย่างเงี้ยนะครับ แล้วพอได้ผลประโยชน์จากทองคำพอเศรษฐกิจเริ่มกลับมา กำลังจะ turn กลับมาหุ้นก็จะได้รับประโยชน์เยอะก็เป็นการวนไปแบบนี้นะครับ ก็มีการปรับในลักษณะของ asset rebalancing แบบนั้นครับ อีกประเภทหนึ่งเนี่ยผมมองว่าหลาย ๆ คนเนี่ยเวลาเราเห็นโอกาสช่วงนี้ทำไมทอง น่าเล่นจังเลยอ่ะทองแบบว่าน่าเก็งกำไรมาก ๆกำลังขึ้นทำ new high นะครับจากหลาย ๆ อันทั้งวิกฤตแบงก์ครับ crisis ต่าง ๆ ทั้งในส่วนของ อะไรอ่ะทั้งในส่วนของสงคราม geopolitical tense อย่างนี้นะครับ เป็นพวกความตึงเครียดใน geopolitical นะครับระหว่างประเทศสงครามต่างๆ ทองก็ขึ้นน่าเล่นอย่างเงี้ยก็จะเป็นลักษณะของ trading portfolio ครับ พอร์ตที่เอาไว้เทรดก็คือระยะสั้นหรือเก็งกำไรเนาะในพอร์ตประเภทเนี่ยผมมองว่าเอาไว้แค่ให้อะดรีนาลีนมันหลั่งนะครับตอบสนองความอยากบางทีมันคันไม้คันมือนะครับ ก็เรียกว่าก็เทรดได้เนาะแต่ว่าพอร์ตประเภทนี้ก็เรียกว่าต้องมีวินัยแล้วก็มีการ cut loss วินัยในการ cut หรือตัดขาดทุนนะครับ อย่างดีทีเดียวนะครับ แล้วก็ต้องเป็นอยากบอกว่าต้องเป็นเงินที่แบบเหมือนเราไม่ได้ เป็นเงินที่เราไม่ได้เดือดร้อนอะเป็นเงินส่วนเล็ก ๆ น้อยๆที่เรามาเล่นเพื่อให้แบบ ขายคันไม้คันมือแค่นั้นเองเนาะแล้วส่วนสุดท้ายนะครับที่จารย์โจมีก็คือตอนนี้แหละก็คือเป็น Thematic Port นะครับ Thematic Port เราบอกตั้งแต่เลือกในลักษณะของแบบนี้แล้วว่าเราอยาก ได้พวกหุ้นหรือธีมการลงทุนที่ไปกับโลกอนาคต ในพวกหุ้น tech ในธีมต่างๆ ที่เรามองว่าโหในอีก 20-30 ปีข้างหน้า 10 ปีขึ้นไปแล้วกัน เดี๋ยว 20-30 ปียาวไปใช่ไหม10 ปีข้างหน้าขึ้นไปเนี่ย มันจะต้องเป็นธีมแห่งโลกอนาคต มันจะต้องอยู่ในชีวิตประจำวันเรา มันจะต้องเติบโตได้โดดเด่น ก็คือเหมือนเอามา พูดง่ายๆพอร์ตที่ 3 เหมือนเอามา boost return ในพอร์ตที่1ครับ ก็คือลงทุนหุ้นล้วนๆ แน่นอนมันเสี่ยงอยู่แล้วถูกไหมแถมยังเป็นหุ้น tech หุ้นแห่งอนาคต หุ้นเติบโตที่เรามองไปในอนาคต ตอนเนี้ยมันยังไม่ได้perform อะไร เพราะว่า มันต้องอาศัยการลงทุนเยอะ แล้วผลกว่าจะมามันอยู่ในอนาคต แต่ถ้าเกิดว่ามันไปแล้วมันเป็น S curve มันก็ขึ้นพุ่งได้อย่างรวดเร็วแบบนั้น ก็จึงค่อยๆสะสม ในจุดประสงค์ของพอร์ตนี้คือจึงค่อยๆสะสมนะฮะ ทีนี้ถามว่ายังคง still believe in the theme ยัง มั่นใจหรือเชื่อในธีมแบบนี้อีกไหมก็ต้องตอบว่าผมยังคงเชื่อมั่นในธีมที่เลือกมาทั้งหมดยังไม่ได้เปลี่ยนใจนะครับ และสิ่งสำคัญคือ money management ครับ money management คืออะไรในแต่ละประเภทพอร์ตต่างกัน money management คือจัดการ บริหารการเงินบริหารกระสุนนะผมมองว่ามันคือบริหารกระสุน อย่างพอร์ตตัว thematic ที่ลงทุนในหุ้น tech ทั้งหมด 5 ธีมอย่างเงี้ยผมมองว่าผมต้องการค่อยๆสะสมเอามา boost return ของพอร์ตที่เป็นพอร์ตระยะยาวอยู่แล้วถูกไหมเพราะฉะนั้นไม่มีการ cut loss และเราจะค่อยๆใส่เงินเข้าไป แต่เราจะไม่ได้ DCA แบบสม่ำเสมอ เพราะว่าของตัวจิตตะเนาะมันเริ่มต้น 100,000 ในตอนนั้นเนาะแล้วก็ในทุกๆ ครั้งที่ใส่เงินต้องใส่เงินเข้าไปหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นแล้วเป็นหุ้น tech ผมมองว่าผม ค่อนข้างจะติดตามอยู่แล้ว แล้วก็ รู้ว่าจังหวะไหน พร้อมด้วย ดูความพร้อมของตัวเองด้วย แล้วก็ดูสภาพด้วยว่าเราใส่ไปตอนเนี้ย มัน ก็เหมือนเอาเงินไป กองแล้วขาดทุนหรือเปล่า ขาดทุนเพิ่มหรือเปล่า หรือว่ารออีกหน่อยอะไรเงี้ยครับ ก็แล้วแต่ช่วงแต่ก็จะเป็นพอร์ตที่แบบค่อยๆ สะสมลงไปตามโอกาสเนาะแต่แน่นอนครับว่าเราไม่มีทางรู้หรอกว่าเมื่อไหร่จะ bottom เมื่อไหร่มันจะขึ้นหรือลงขนาดนั้น การจับจังหวะเป็นสิ่งที่ยากเนาะการจับจังหวะเป็นสิ่งที่ยาก เพราะฉะนั้นเนี่ย money management สำคัญเนาะพอร์ตนี้เราไม่ได้มีการ cut loss เราเก็บกระสุนไว้ค่อยๆใส่สะสมไปเรื่อยๆ เพื่อต้องการ return ในอนาคต 10 ปี 20 ปี ข้างหน้ามา boost ตัว long term investment ของเรา และในเมื่อ การมอง vision ของเรายังเหมือนเดิม เรายังเชื่อในธีมเหล่านั้น ในหุ้นเหล่านั้น เนาะ เราก็ยังคง ตัดสินใจ เหมือนเดิมครับว่า อ๋อดู last year ก่อนถูกไหมปีที่แล้วเราบอกว่าเราถึงตัดสินใจว่าความเสี่ยง interest rate policy ที่ดอกเบี้ยจะขึ้นขึ้นขึ้นเนี่ยมันยังมีเยอะทำให้กระทบกับหุ้น tech หรือหุ้นเนี่ยเยอะเลยเนาะเพราะฉะนั้นเราให้รอก่อนเนาะพอปีนี้เนี่ยความเสี่ยงมันคือ recession หรือเศรษฐกิจถดถอยที่น่าจะ ก็มีสัญญาณหลาย ๆ ตัวเลขของทางเศรษฐกิจเนาะออกมาเรื่อย ๆ ก็เริ่มแสดงเค้าลางออกมาเรื่อย ๆ แล้วครับว่าในจะมีเศรษฐกิจถดถอย มี crisis ต่าง ๆ หรือเปล่า หรือแม้แต่เรื่องของ geopolitical tension นะครับ ความตึงเครียดในภูมิรัฐศาสตร์ หรือพวกสงครามต่าง ๆ นั่นเอง ดังนั้นมันจึงมีความเสี่ยงอยู่ ผมตัดตัว เรื่องสงครามออกก่อนเพราะว่ามันควบคุมไม่ได้เราไม่รู้ล่วงหน้าเท่าไหร่ขนาดนั้นเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย เหลือ recession หรือเศรษฐกิจถดถอยก่อน ซึ่งแน่นอนว่าถ้ามองลักษณะแบบนี้เนี่ย เราอาจจะมองว่าตัวหุ้นหรือหุ้น tech เนี่ยมันยังไม่ได้เป็น bottom หรอก แต่การจะหา bottom เนี่ยมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว ว่าใครจะไปรู้ว่า bottom ตรงไหนเนาะเพราะฉะนั้นผมมองว่าปีนี้มันก็จะ curve ลงมา และเมื่อมันลงมีวิกฤตถึงประมาณหนึ่ง เฟดหรือธนาคารกลางต่างๆ ก็จะต้องกลับมากระตุ้นเศรษฐกิจ แล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นหุ้นมันก็จะค่อยๆ perform มา เพราะว่าเวลามองเนี่ยเราไม่ได้มองณตอนนั้นถูกไหมครับ การมองในการซื้อหุ้นหรือการลงทุนในหุ้นเรามองในอนาคตมอง advance ออกไป นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าตอนนี้มันแย่ แล้วกำลังจะมีทางแก้ให้กลับมาดี มันก็จะเริ่ม curve กลับขึ้นมา เนาะเพราะฉะนั้น ผมจึงมองว่าปีนี้เป็นโอกาสที่อาจจะค่อยๆสะสมหรือค่อยๆซื้อเพิ่ม แต่ในตอนนี้ผมมองเป็น 2 อย่างว่าจะซื้อเพิ่มทีละหมื่นในพอร์ต 5 ธีมอันเดิม หรือ จะเปิดพอร์ตใหม่ เพราะว่าตัวจิตตะมีธีมที่น่าสนใจเพิ่มมาซึ่งตอนแรกผมอยากลงทุนในธีมนี้อยู่แล้ว ผมถามทางจิตตะไปแต่ตอนนั้นยังไม่มีเนาะก็คือธีมของ Cyber Security จะสังเกตว่าตอนนี้เป็นไงครับ โดนแฮ็กโดนนู่นโดนนี่กันเต็มไปหมดเลยทั่วโลกเนาะเพราะฉะนั้นธีม Cyber Security ผมมองว่าน่าจะเป็นธีมที่สำคัญธีมหนึ่งในโลกแห่งอนาคตที่ทุกอย่างต้องออนไลน์อยู่แล้วกับอีกอันนึงคือ Semiconductor Semiconductor ก็คือทุกอย่างที่ผลิตเกี่ยวกับชิปอะต่อไปในอนาคตอะทุกอย่างมันเป็นสมองกลอยู่แล้ว ทุกอย่างต้องมีชิปเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย Semiconductor กับ Cyber Security ก็เป็น 2 ธีมที่ผมว่าน่าสนใจมากๆ ก็อาจจะเปิดพอร์ตใหม่เพิ่มใน 2 ธีมนี้ หรือไปถัวเฉลี่ยในพอร์ตเดิม อันนี้ยังไม่ได้ตัดสินใจครับ เพราะใน quarter 1ของ 2023 จารย์โจขอรีวิวไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับ มองเรียบร้อยแล้วว่า result เป็นยังไง เกิดอะไรขึ้นบ้าง ความเสี่ยงมีอะไรในปีนี้ แล้วก็ จะทำยังไงกับแนวทางการตัดสินใจนะครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ แล้วทุกคนล่ะครับ เกิด อะไรขึ้นกับพอร์ตของเราบ้างนะครับ พอร์ตติดลบไปขนาดไหน หรือพอร์ตใครเป็นบวก หรือว่าพอร์ตใครมีการปรับอย่างไร แล้วมองในอนาคตเป็นยังไง ความเสี่ยงที่ทุกคนคิดว่าต่อไปโลกจะเจอกับอะไรบ้าง แล้วก็จะปรับพอร์ตเป็นยังไงดี เอามาแชร์กันได้นะครับ ไม่มีถูกไม่มีผิดครับสำหรับวันนี้จารย์โจลาไปก่อน สวัสดีครับ ถ้าชอบคลิปเหล่านี้อย่าลืมกดไลค์กดหัวใจเป็นกำลังใจให้จารย์โจด้วยนะครับ และถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์ครับจารย์โจรบกวนแชร์ไปให้กับเพื่อนๆ แล้วก็คนที่คุณรักกันด้วย แต่ถ้าใครไม่อยากพลาดเกี่ยวกับความรู้เศรษฐกิจการเงินการลงทุนอธิบายเข้าใจง่ายๆแบบนี้ในทุกวันพุธครับ ฝากกดติดตาม subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับอ๋อแล้วตอนนี้จารย์โจมีเกร็ดความรู้การเงินการลงทุนสั้นๆ บน TikTok รวมถึงอัปเดตข่าวสารด้านการลงทุนแบบทันท่วงทีบน Twitter แล้วนะครับ อย่าลืมตามไปตำกันนะครับ อย่าตกเป็นเหยื่อในโลกการลงทุนเพราะความไม่รู้เข้ามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับ